ครับวันนี้ไปที่แมนยูนะครับ บอลเข้า 7 วันติดแล้วครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่ม 911 Sport Club
Got a monster inside of me. You better watch out.
สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเกียร์ ฟอเวิร์ด เองครับค่ำคืนนี้เรายังอยู่การวิเคราะห์โปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนวันพุธที่ 30 เมษายน 2568 กันเช่นเคยนะครับโดยค่ำคืนนี้นะครับจะมีบอลศึกใหญ่นะครับ UEFA Champions League นะครับและก็จะมีศึกแชมเปี้ยนส์ลีกของโซนคอนคาเคฟด้วยนะครับที่เป็นอินเตอร์ไมอามี่นะครับผมจะหยิบยก 2 คู่นี้มาให้นะครับและก็จะแถมบอลลีกวันไปให้อีก 1 คู่นะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับชมกันผมฝากทุกคนนิดนึงนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมวางแนวทางทุกๆวันนะครับมันจะได้แจ้งเตือนนะครับว่าผมลงคลิปให้แล้วนะครับท่านจะได้เข้ามาดูเลือกแนวทางกันได้นะครับแต่ถ้าอยากได้มากกว่านี้นะครับไปตามในบ้านผมได้เลยนะครับตรงนี้นะครับจะขึ้น add ไว้ให้นะครับก็ลอง add เข้าไปได้ครับเพิ่มเพื่อนเข้ามาแล้วก็มาถามเอาแนวทางได้นะครับอยู่ในบ้านดีกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นการคัดบอลแบบเรียลไทม์นะครับสำหรับหน้าช่อง YouTube ของเราเนี่ยนะครับผมจะคัดล่วงหน้านะครับเพราะฉะนั้นด้วยกระแสมีการปรับเปลี่ยนเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ปรับเปลี่ยนตามนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ในบ้านดีกว่าอยู่แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเปิดใจและก็ลองเข้ามาแล้วกันนะครับอ่ะโอเคครับเรามาเริ่มต้นกันที่คู่แรกในค่ำคืนนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับไปกันที่ศึก UEFA Champions League โซนคอนคาเคฟนะครับเป็นคู่ระหว่างอินเตอร์ไมอามี่ครับจะต้องเปิดบ้านพบกับแวนคูเวอร์ไวท์แคปส์นะครับเป็นบอล 7 โมงเช้าเลยทีเดียวนะครับคู่นี้นะครับดูจากผลงานส่วนตัวเนี่ยต้องบอกว่าอินเตอร์ไมอามี่นั้นถือว่าผลงานไม่ค่อยดีนะ5เกมหลังสุดเนี่ยชนะได้เพียงแค่2นะฮะแล้วก็แพ้ใน2นัดหลังสุดนะครับเป็นการแพ้ดัลลัสในเกมล่าสุด4-3นะครับในขณะที่ทางฝั่งของแวนคูเวอร์ไวท์แคปเนี่ยนะครับถือว่าเป็นทีมที่ผลงานดีมากครับ5เกมหลังสุดไม่แพ้ใครแล้วก็ชนะได้ถึง3เลยทีเดียวนะครับที่สำคัญครับสถิติการเจอกันมาก็เพิ่งเจอกันมาเมื่อเกมที่แล้วนะครับเป็นการเล่นที่บ้านของแวนคูเวอร์ก่อนซึ่งแวนคูเวอร์เนี่ยชนะอินเตอร์ไมอามี่มาได้ก่อนแล้ว2-0นะครับเพราะฉะนั้นในเกมคืนนี้ครับอินเตอร์ไมอามี่มีอะไรต้องใส่ให้หมดนะครับเชื่อว่าวันนี้กลับมาได้เปรียบในการเล่นในบ้านอีกด้วยนะครับกับกระแสที่เปิดมาประมาณนี้เนี่ยผมว่าเป็นกระแสที่ดูดีเหลือเกินนะครับสำหรับทางด้านของอินเตอร์ไมอามี่นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคืนนี้ครับเมสซี่ได้ลงแน่นะครับตัวหลักๆของอินเตอร์ไมอามี่ลงทั้งหมดแน่นอนนะครับและจะเอาจริงเอาจังมากกว่าเกมแรกอย่างแน่นอนครับให้เชียร์ที่อินเตอร์ไมอามี่เป็นคู่แรกในค่ำคืนนี้ได้เลยครับและคู่ต่อไปครับคู่ที่2นะครับอยากให้มองไปที่ศึก UEFA Champions League โซนยุโรปนะครับเป็นตี 2ตรงเหมือนกันนะครับเป็นคู่ระหว่างบาร์เซโลนาจะเปิดบ้านพบกับอินเตอร์มิลานนะครับสำหรับคู่นี้ครับผลงานอินเตอร์ไม่ดีครับ3นัดหลังสุดเนี่ยแพ้รวดนะครับส่วนบาร์เซโลนานั้นพวกเขาชนะได้3จาก5นะครับแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะคว้าแชมป์กับเรอัลมาดริดในบอลโคปาเดเรมาด้วยสดๆร้อนๆเลยนะครับ และสถิติการเจอกันมาเนี่ยอินเตอร์มิลานมักจะทำได้ดีกว่านะครับใน 2 ครั้งหลังสุดอินเตอร์มิลานไม่แพ้นะครับแต่เกมนี้ครับต้องบอกว่าบาร์เซโลนานั้นมาในกระแสที่ค่อนข้างดูดีเหลือเกินนะครับกับการปรับขึ้นนิดหน่อยแบบนี้ครับถือว่าเป็นกระแสที่ดูดีมากๆครับถึงแม้ว่าจะดูแรงไปหน่อยแต่ผมว่าเป็นการที่แรงแบบค่อนข้างจะจริงใจนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้เชียร์ได้เลยครับที่บาร์เซโลนาปีนี้ไม่พลาดครับบาร์เซโลนาเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่โดดเด่นมากๆนะครับปีนี้นะครับและคู่สุดท้ายครับไปกันที่อังกฤษลีกวันนะครับแมนฟิลด์ทาวน์ครับจะเปิดบ้านพบกับปีเตอร์โบโรนะครับสำหรับคู่นี้ครับทางด้านของแมนฟิลด์ทาวน์เนี่ยผลงานก็ยังย่ำแย่อย่างต่อเนื่องนะครับ5เกมหลังสุดเนี่ยยังไม่ชนะใครแถมแพ้ไปถึง4นะครับเกมล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปแพ้เบอร์มิงแฮมมา4-0นะครับในขณะที่ทางฝั่งของปีเตอร์โบโรครับผลงาน5เกมหลังสุดดูดีขึ้นนะครับพวกเขานั้นชนะได้1แล้วก็แพ้เพียงแค่1เท่านั้นเองนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะเสมอกับโบตันไป1-1นะครับคู่นี้ครับเจอกันทีไรครับแมนฟิลด์ทาวน์มักจะทำได้ดีกว่าก็จริงอยู่นะครับแต่ว่าวันนี้ครับแมนฟิลด์ทาวน์อยู่ในช่วงผลงานที่ไม่ค่อยดีครับกับกระแสที่ไม่ค่อยดีด้วยครับเพราะฉะนั้นให้เชียร์ที่ปีเตอร์โบโรได้เลยครับผมเชื่อว่าวันนี้จะบุกมาและแบ่งแต้มได้ไม่น่าถึงขั้นแพ้อย่างแน่นอนนะครับและนี่ครับคือ3คู่น่าเชียร์กับเกียร์ ฟอเวิร์ดนะครับคืนนี้ใครที่ชอบเหมือนกันลองตามดูได้นะครับส่วนใครอยากได้แนวทางที่มากกว่านี้นะครับ VIP แบบจัดเต็มเลยนะครับไปตามในบ้านของผมได้เลยนะครับในตรงที่ให้บอกให้เพิ่มเพื่อนไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมเกียร์ ฟอเวิร์ดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันพรุ่งนี้ขอให้ค่ำคืนนี้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ
There's no exit, I'll kill when I'm desperate.